ผู้หญิงคนนี้ตาบอดจากแว่นกันแดดค่ะ แฮนนาก็เป็นสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีทั่วไปที่เวลาขับรถเนี่ยเขาก็จะใส่แว่นตากันแดดเพื่อป้องกันแสง ยู วี ค่ะ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะคะ แฮนนาประสบอุบัติเหตุทำให้ถุงลมเนี่ยมันไปกระแทกกับตัวแว่นกันแดด และแว่นกันแดดแตกกระจายเข้าไปในตา ส่งผลทำให้แฮนนานะคะ ตาบอดสูญเสียดวงตาทันที แว่นตากันแดดเป็นสิ่งที่ควรจะปกป้องดวงตาเราแท้ๆ กลับกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เราตาบอดนะคะ ดังนั้นขอเตือนเลยว่าใครที่จะซื้อแว่นตากันแดด ต้องเลือกที่ทำจากวัสดุโพลีคาร์บอเนตนะคะ โพลีคาร์บอเนตเนี่ยมีลักษณะที่สำคัญคือแม้มันโดนกระแทกแรงๆ มันก็จะไม่แตกกระจาย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแว่นที่ใช้ในพวกสกีหรือแว่นผู้ชายอะที่เขาใส่กันน่ะ อันนี้จะเป็นโพลีคาร์บอเนตอยู่แล้ว แต่แว่นของคุณผู้หญิงที่เป็นแว่นแฟชั่นเนี่ยบอกเลยว่าบางอันอ่ะไม่ใช่โพลีคาร์บอเนตนะ และแม้ว่าจะแพงก็ไม่ได้แปลว่าจะป้องกันการแตกกระจายได้ ดังนั้นแว่นตากันแดดชิ้นถัดไปของคุณนะคะ อย่าดูแค่แบรนด์หรือว่าแฟชั่นนะ อย่าลืมด้วยว่ามันผลิตจากโพลีคาร์บอเนตหรือเปล่า นี่เดี๋ยวหมอก็ต้องรีบไปดูของหมอเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นโพลีคาร์บอเนตหรือเปล่านะ ถ้าไม่ใช่นี่ก็จะถอยใหม่แล้ว